สวัสดีพี่น้องปองปายทุกหมองทุกบอนครับพี่น้องครับพบกันคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับ พี่น้องทั่วประเทศไทยและทั่วโลกนะครับพี่น้องครับ ที่นี่วิถีชาวบ้านนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ได้ ได้มาให้อาหารไก่นะครับพี่น้องครับไก่ประดู่หางดำมขห้าห้าครับพี่น้องครับ คำแรงมากก็ได้เวลามาให้อาหารไก่นะครับพี่น้อง ครับตัวนี้ไก่อยู่ประมาณ เจ็ดแปดเดือนกำลังไข่ครับพี่น้องครับ ไข่ทุกมือเก็บไข่ซุมือครับพี่น้องครับ อืมตัวนี้แม่กำลังมาไข่ เขาจะมาหูเบิ่งว่าไก่แม่ใดเลี้ยงลูกดีบ่ดีนะครับพี่น้องจับเบิ่งนะครับ ถ้าจับเบิ่งแล้วถ้าบ่กระโดดออกก็แสดงว่า เลี้ยงสามารถเลี้ยงลูกดีครับพี่น้อง เราจะลองจับเบิ่ง นี่ บ่กระโดดออกนะครับพี่น้องครับ ถือว่าเลี้ยงลูกดีนะครับนี่คือแม่แม่พันธุ์ที่ดีนะครับพี่น้องครับ เป็นแม่พันธุ์ที่ดี ครับจับเราอยู่ซื่อๆนะครับพี่น้องครับบ่ออกกระโดดออกจากข้าง นะครับ นี่ก็คือเป็นแม่พันธุ์ที่ดีเลี้ยงลูกดีตุ้มลูกดีนะครับพี่น้องครับ ครับ เป็นแม่พันธุ์ที่ที่ดี อ่าไปเบิ่งล็อกไม้ครับพี่น้องครับ ตัวนี้ก็เลี้ยงลูกดีครับครับพี่น้องครับ เอามือจับแล้ว อืม ครับแสดงว่าเลี้ยงลูกดีครับพี่น้องเนี่ย เช็คเนี่ยครับเลี้ยงลูกดีต้มลูกดี นะครับเป็นแม่พันธุ์ที่ดีนะครับพี่น้อง นี่ครับ ครับคอกนี้มีแต่แม่พันธุ์ที่ดี จับปบบ่ไปใส่ครับพี่น้องครับ อืม นี่คือกันครับ จับปุ๊บจิกมือเลย อืมครับ ครับเลี้ยงลูกดีครับพี่น้องครับ จะกกไข่ นะครับ ครับพ่อแม่พันธุ์นะครับ น่าจะแดงนะครับสมบูรณ์สูงยาวนะพี่น้องครับ สมบูรณ์นะครับไก่สมบูรณ์ อืม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกล็อกหนึ่งครับพี่น้องครับ นี่ครับ ไข่นะครับทำเป็นล็อกเป็นล็อกนะครับพี่น้องครับ ไข่มือล็อก ล็อกละสองสามไข่ นี่นะครับ นี่คืออีกไข่หนึ่งนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ครับห้างไก่นะครับห้างไข่ ครับตัวนี้จะเริ่มไข่นะครับเก็บไข่ซุมือนะครับพี่น้อง อืมครับ อืม ตอนนี้ห้างนี้จะไข่อยู่ประมาณห้าน้อย นะครับ ครับการทำห้างไข่นะครับพี่น้องครับ อืมไข่ก็จะมีไข่เป็นช่อง ไข่เป็นช่องช่องไปครับพี่น้องครับ ครับ ตัวนี้อยู่ประมาณห้าสิบ ครับตัวนี้จะเป็น นี่ครับไก่จะนาแดงนะครับพี่น้องสมบูรณ์นะครับ นี่ตัวทกตัวนี้นะครับ ครับสมบูรณ์ครับพี่น้อง หน้าแดงอองตองเลย ตัวนี้เป็นไก่พ่อแม่พันธุ์นะพี่น้อง ผมจะให้ อาหาร สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ให้หัวอาหารอย่างเดียวครับพี่น้อง ไก่ก็จะมากินนะครับ ระบบให้น้ำให้อัตโนมัติ ครับ ตัวผู้หน่วยการจะดีแน่จังหน่อย สูงครับพี่น้องสูง อ่าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งคอกอีกคอกหนึ่งครับอีกล็อกหนึ่งครับพี่น้องครับ อืมนี่ครับนี่ก็อีกชุดหนึ่งครับพี่น้องครับ ประมาณแปดเดือนครับพี่น้องครับ กำลังไข่ นะครับพี่น้องครับ พ่อแม่พันธุ์น่าจะแดงนะครับขนเงานะครับพี่น้องครับ ไก่สมบูรณ์นะ ขนจะเป็นเงาเลย น่าจะแดงนะครับพี่น้อง สมบูรณ์ดี ให้ลูกก็ดีนะพี่น้อง นี่ครับ ตัวแม่นะครับขนจะเงางาม ตัวผู้น่าจะแดง สวดทรงจะดีเนี่ยจังหน่อย นะครับ จะเป็นคอนนอนเพิ่น ถ่ายเบิ่งรอบๆครับพี่น้องครับ นี่สบายเบิ่งไก่ว่า เลี้ยงลูกดีบ่ดี ครับ นี่ครับถ้ากระโดดออกจังซี่นี่แสดงว่าเลี้ยง เลี้ยงลูกบ่ดีครับพี่น้องครับ ต้มลูกบ่ค่อยดี นะครับ จะจะมีไข่นะครับ ไข่เสมอ หลังจากให้อาหารแล้วก็จะเอาไปให้ให้ปล่อยให้ไปกินหญ้านะครับพี่น้อง ปล่อยให้กินหญ้า ครับ นะครับให้ไก่ จะมีแต่อยู่ตะกร้าไข่ของเขาพี่น้อง อืม อืม ครับเดี๋ยวจะไปปล่อยให้มันกินหญ้าก่อนจักหน่อย นะครับเพื่อเป็น เสริมหน่วยหญ้านะครับตอนแลงตอนเช้านะครับ ไก่ประดู่หางดำมขห้าห้านะครับพี่น้องครับ หน้าแดงอองตอง อ่านี่ครับปล่อยออกมาให้กินหญ้านะพี่น้อง นะครับ ครับปล่อยออกมาให้กินหญ้าเสริม ไก่เสียอารมณ์ดีนะจักหน่อย นะครับพี่น้อง เพิ่นหาวกัน